มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ เราอยู่บนมุมบนของบ้านตู้คอนเทนเนอร์นะครับนะ ซึ่งก็มาดูทัศนียภาพนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มา สามสี่ วันนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ มาดูว่าต้นไม้เป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ก็ออกดอกสวยงามหลังจากฝนตกทุกวันนอกโรงพยาบาลเนาะ
ก็เหลืองอร่าม
ตก อย่างหนักเลยนะครับ
เหลืองอร่ามรอบบ้านเลยสวยมาก
ตรงนี้ก็สวยเป็นพิเศษเพราะว่าได้ถางหญ้าได้หญ้าออกนะครับ <coughs> ด้านหน้าก็จะมีประตูทางเข้านะครับเดี๋ยวนี้ นี่เห็นไหมครับ
ปิดไว้ยามกลางค่ำกลางคืนอาจมีคนหลงเข้ามา
บัดเจ้าเมืองกลางคืนเจ้ากับปิดลงมันบ่
ครับ
อืม
ให้เข้ามา
ฝั่งนู้นก็หญ้าก็ไม่รกแล้วนะครับด้านข้าง
ให้เขา
บ้าน
มีคนลงมาคือแก้เชือกแก้อย่างก็
ด้านหน้าบ้านก็จะ ไม่มีหญ้าแล้วนะครับ
เห็นหน้าว่าหน้าตาก็เป็นอะไรคนอะไร
ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ
ว่าขับรถล่วงเลย
ก็มันเป็นพื้นที่ลุ่มนะครับ เวลาฝนตกน้ำจะเจิ่งนอง ก็เลยลงดินลูกรังด้านข้างเห็นไหมครับนี่ถ้าดินลูกรังลงแล้วปุ๊บนี่หญ้ามันก็ส่วนมากหญ้ามันก็จะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นอนโรงพยาบาลเนาะ
ครับ
ขึ้นได้แต่น้อยเนาะถ้าเป็นดินนี่โอ้ย
ขึ้นได้ก็น้อย แล้วเราก็
ถ้าเป็นดินนี่
กำจัดมันง่าย
ดูฝั่งนี้นะครับอืมนะครับเนี่ยเรามาดูฝั่งนี้นะครับนะนี่ใต้ต้นนะหญ้าก็ไม่มีแล้วหลังจากที่ทำมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์ตอนเตรียมงานศาลพระภูมิเนาะใช้จำคนสี่ห้าคนจำนวนคนนะครับนี่มองจากมุมบนนะครับมุมบนของตู้คอนเทนเนอร์
เห็นหมด
เห็นหมดครับด้านนี้แต่ก่อนจะเป็นหญ้ารกมากนะครับเดินแทบไม่ได้เลยนะครับจนถึงหลังโน่นเลยนะครับเราจะเดินลงบันไดนะครับดูภาพสวยๆ นะครับ ตอนนี้ดินเริ่มอยู่ตัวแล้วครับ ลงลูกรังแล้วก็จะแน่นเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งเวลา ฝนตกหรืออะไร สามารถมาจอดรถได้นะครับ เพราะมันแน่นแล้วนะครับ สังเกตจากการเดินนะครับ นะครับ ด้านฝั่งข้าง กำแพงก็ หญ้าก็ได้ออกเป็นบางส่วนแล้วครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น โอ้ จะเป็นสวนกุหลาบนะครับ เป็นแถวเลย ครับ สวยงาม นะครับ สีต่างๆนะครับ จะมีสีแดง สี เหลือง สีชมพูนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะปลูกต้น มันจะเป็นต้น ลิ้นจี่นะครับ ส่วนมาดูด้านนี้นะครับ ด้านข้างของบ้าน ไม้ทรงไทยนะครับ ก็จะ ไม่มีหญ้าแล้วครับ มีแต่ต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ มีแต่พืชกินได้นะส่วนมากนะครับ เพราะว่าพี่เดือนชอบปลูกนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ พื้นที่โดยรอบนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นอินทผลัมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไร่องุ่นองุ่นนะครับนะ แล้วเราก็หายูทูบเบอร์หายแล้วครับ
อ่ามันอยู่ห้องไหน
เราจะไปดูว่าหายไปไหนโอ้ยัง ยืนเท่อยู่นี่นะครับนะ แอบแดดบ่ แอบพ้นอยู่บ่ ครับ ก็ส่วนมากก็จะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะยายเนาะพื้นที่ นะครับ นะครับ
จำพุดบุญพ่อ เพราะมันอยู่ในใจในใจ
ก็มาอัปเดตนะครับ รอบๆบริเวณบ้านนะครับซึ่งได้ ทำการถากถางหญ้าไปนะครับส่วนมากปลูกต้นไม้ที่กินได้ทั้งหมดนะครับ ถ้าออกลูกออกผลมานี่โอ้ยสร้างซ่อนนี่สงสัยจะเป็นนกแล้ว ไม่เป็นนกก็เป็นกระรอกแล้ว เพราะว่า ต้นไม้มีแต่กินได้ทั้งหมดนะครับ นี่ ตรงนี้ก็ปรับภูมิทัศน์ซะก่อนขุด โดยช่างเหี่ยวและภรรยา และบ่าวซ่อนเตางอย หนุ่มดอยผู้หลงไหลในการ เทศกาลต่างๆ แดดก็เริ่มแรงแล้วซ่อนก็เริ่มแดงขึ้นแล้วนะครับนะ แต่ก็ยังทำงานอยู่ เริ่มจะเปื่อยเหมือนเทียนไขแล้วมันบอกช่างซ่อน นี่นะครับ พอแล้วเหี่ยวเออสำนั้นละอันนั้นนะ
อืม
บ่ให้มันเวลาน้ำบ่ให้มันเจือนลงมานะ บัดนี้เอาไปทางพุ่นบัดนี้นะเอาจักเม็ดนึงนึงออกมานะ อืมตรงไปเลยเบิ่งทางพุ่นน้ำถ้ามันยังสูงอีกก็ ขุดออกรถ ออกก็ไปเททั้งพุ่นเลยทั้งใกล้ๆกำแพงนะ จะมาถมที่ตรงที่มัน อ่า
มันเป็นน้อง
อืมเป็นลุ่มนะครับเป็นที่ลุ่ม ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับสวัสดีครับ